ฉันคือคนเคยมาความรัก มันเคยมาความรัก เฮ้ยมันนั่งอุ้ยแม่เล่น ไอสัตว์ถอดหูฟังกูไม่ใส่ด้วยเย็ดเป็ดโคตรโหดไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องใส่แล้วกูตาย อะไรวะ
ซ้ำมึงนั่นบ่
ไม่ตาย ไอ้เหี้ยสองตัวนี้มัน ไม่ตาย
ตายแอดแลดสองเลย
ตาย ก็มึงกากไง
เฮ้ยก็ขี่ไล่ครับ
ล้อเอากูสิล้อกูมาโคหมดเลยแต่
ซ้ำมึงนั่นบ่
มิวสิกเคยโดนยิงหัวแตกอ่ะ มิวสิกเคยโดนยิงหัวแตกอ่ะ ห่วยอ่ะพวกคนจริงเขาไม่หนีแล้วเขาบอกกันด้านด้านแล้วบอกเลย นี่ไงมิวสิกทำไมมันตายยากใจเย็นอย่างวะไอ้เหี้ย เนี่ย <laughs> ทำไมมึงสูสีกูยังว่าอ้าวสัตว์แต่ก่อนมึง ดักหัวเล่นๆก็ตายแล้วไอ้เหี้ยน่ะ อ้าว อยากจะยิง มิวสิกให้หำหลุดจริงๆ เฮ้ยกูได้ข่าวว่ามิวสิกมีหำไหมอ่ะ
พ่อมึงตาย
อ่ะมิวสิก BNK กูได้ข่าวว่ามีหำไหมอ่ะ มึง
คืนเอาดิเย็ดแม่งมึงได้ปาก
ไม่เคยปากดีแต่ กูพูดเฉยๆกูปากดีตรงไหน เนี่ยกูยิงมึงไม่ตายอ่ะโอ้ไอ้เหี้ย อามตัวมึงลงยันอะไรมาปะเนี่ย อามมึงตัว V2 มาเนี่ยไอ้สัส ดูดิเข้าหัวเต็มๆไหมอ่ะ มึงดูมึงยิงกูดิสัตว์ เข้าหัวเข้าหัวไม่ตายโอ้เลิกเล่นเถอะไอ้สัตว์
เข้าหัว
เข้าหัวเนี่ยเข้าหัวเข้าหัวเนี่ยเข้าหัวเนี่ย มาดิมาดิน้องอาร์มน้องอาร์มน้องอาร์ม ยาหมดพ่องเหลือตั้ง12 อัน
มาดิครับก็มาดิ
มาเราจะมายิงมิวสิกเหมือนเดิมนี่เป็นไงเข้าหัวด้วยอ้าว โอ้ยเฮียกูว่านี้กูว่ายิงไม่ตายหรอกเฮียเชื่อกูดิ
แล้วมึงทำไมมึงจะเอาอีกปะล่ะ
จะเอาปะล่ะสักหน่อยปะล่ะยิงมิวสิกหำหลุดหรอก
แม่งเป็น
มีหำไม่อยากได้ข่าวมิวสิกมีหำ อย่างนี้มึงล่าตุดเกย์เหรอ เข้าหัวก็ถึงเมตรอะ
เฮ้ยคือขี่ไล่คักแท้
easy เกินไม่งงอ่ะไม่ได้เสียว่าอะไรแล้ว
ใครอะ
ไม่รู้ใคร
เล่นกับใครเนี่ย
โอ้ยเฮียแล้วถอดแม็กกูด้วย
ก็ได้ไง ก็เดี๋ยววะ
ไอสัตว์
ซ้ำมึงนั่นบ่
อยากได้ปะล่ะปืนกูอยากไม่ได้
น้องเล่นอันนี้ไม่ค่อยเก่งเลย
ดูดิเข้าหัวเข้าหัวเห็นปะเห็นปะเข้าหัวกับทุกเม็ดอะไง
มันไม่เจ็บหรอกไอ้เติ้ล มึงดูยิงกูดิมึงยิงเข้าปะล่ะเออ
เฮ้ยคือขี่
ก้อยกูโดนปิด
ไม่ตาย ไม่ตายเอ็ดแม่เข้าหัวเต็มๆด้วย แม่อึดจังวะ เฮ้ยไม่ตาย
ซ้ำมึงนั่นบ่
เย็ดแม่โคตรถึก
ขี่ดัง บักกูขี่เอ้ย
ก๊อตนี่มาเซตนี้ไปยัดเลย ยัดยัดยัดกูดัน
ความ